บรรทุกสิ่งของยื่นออกนอกรถผิดหรือไม่ในประเด็นนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ วันนี้บันทึกเทปวันที่ 9 ธันวาคม 2566 เวลา 10:08 น.ของการบันทึกเทปในตอนนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามในช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเดี๋ยวทางช่อง TikTok เวลาเทปออกอากาศไปเนี่ยมันจะมีปัญหาหลายๆคนเขาด้วยความหวังดีนะครับ ในช่อง TikTok เนี่ยทุกๆเทปที่ออกอากาศไปมีคนหวังดีครับกดรายงานผิดกฎชุมชนทุกเทปครับขอบคุณครับที่เสือกครับขอบคุณครับที่สันดานหมาครับ นะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมครับไปติดตามในช่องของ YouTube บ่าวจอมนะด้วยนะครับ YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับฝากคุณผู้ชมไปติดตามช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมด้วยครับข้อมูล ทุกๆเทปของรายการที่ออกอากาศไปครับยังมีอยู่ในช่องของ YouTube นะครับทุกเทปยังมีอยู่ครับแต่ถ้าเป็นช่องของ TikTok นะครับเดี๋ยวถ้ามีคนเขากดรายงานผิดกฎชุมชนทุกๆเทปที่ออกอากาศนะครับเดี๋ยวช่องก็จะโดนแบนนะครับพอ TikTok โดนแบนแล้ว เทปรายการก็จะหายไปครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไปติดตามในช่องของ YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมมันจะมีเทปรายการครบทุกเทปเลยครับคุณผู้ชมไปติดตามในช่อง YouTube นะครับบ่าวจอมเน็ตซิมครับกดติดตามได้เลยครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเวลาเทปรายการออกอากาศเนี่ยก็จะ ไม่พลาดในเรื่องของเทปรายการที่มาใหม่ๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในประเด็นของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบรรทุกสิ่งของที่มันยื่นออกมานอกรถนะครับว่ามันผิดหรือไม่ถ้าว่ากันด้วยตามกฎหมายแล้วมันผิดครับ นะครับถ้าว่ากันด้วยตามกฎหมายมันผิดครับ การยื่นนะครับยื่นยังไงบ้างครับที่มันผิดกฎหมายอันดับแรกเลยครับก็คือยื่นออกข้างตัวรถครับ ยื่นออกข้างตัวรถครับท่านหันหน้าเข้าหารถหรือท่านหันหลังเข้าหารถนะครับยืนข้างหน้าหรือยืนข้างหลังรถก็ได้ครับและหันเข้าไปหาตัวรถนะครับ แล้วถ้ามันยื่นออกมาด้านข้างรถครับด้านข้างรถที่เปิดประตูนะครับทั้งสองข้างครับ ถ้ามันยื่นเกินตัวรถออกมาถือว่าเป็นความผิดครับ ยื่นไม่ได้เลยครับออกนอกรถเกินนอกรถไม่ได้เลยครับดูขอบตัวรถเลยครับถ้าเกินขอบตัวรถออกมาผิดหมดเลยครับ ด้านข้างรถนะครับอย่าให้เกินครับ แล้วด้านหน้ารถครับอย่าให้เกินแผ่นป้ายทะเบียนครับ ถ้าเกินแผ่นป้ายทะเบียนถือว่าเป็นความผิดแล้วครับ แล้วอย่าไปต่อป้ายทะเบียนนะมันยืดยาวออกไปข้างหน้าอีกนะครับบางคนหัวใสอีกครับ ปรับแต่งป้ายทะเบียนให้มันยื่นออกไปข้างหน้าครับแล้วเอา สิ่งของไป ไว้ข้างหน้ารถครับจะได้ไม่เกินป้ายทะเบียนไงครับอย่าหัวใสแบบนั้นนะครับไม่ได้ครับ มันเป็นความผิดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าปรับกี่บาทครับ แล้วการบรรทุกสิ่งของเมื่อบรรทุกไว้บนกระบะนะครับ จะต้องสูงไม่เกิน3 เมตรครับ3 เมตรนี้วัดจากไหนครับวัดจากพื้นดินเลยครับวัดจากพื้นเลยครับ นะครับวัดจากพื้นขึ้นด้านบนครับสูงไม่เกิน3 เมตรครับ ถ้าเกิน3 เมตรถือว่าผิดครับ นะครับ ปรับกี่บาทเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในท้ายเทปครับ ต่อมาครับด้านหลังทีนี้ด้านหลังแล้วครับด้านหลังเนี่ยตามกฎหมายก็บอกว่า ยื่นออกไปได้ไม่เกิน2เมตร50เซน แต่จะต้องผูกสัญลักษณ์ให้คนอื่นตามหลังได้เห็นด้วยครับว่าท่านมีสิ่งของยื่นออกนอกตัวรถไม่เกิน2เมตร50เซนนะครับต้องมีสัญลักษณ์ผูกไว้ด้วยครับเพื่อนตามหลังเพื่อนตามท้ายมาเขาจะได้รู้ครับว่ามีสิ่งของยื่นออกมานอกตัวรถของท่านครับ นะครับถ้าไม่เกิน2เมตร50ถือว่ายังไม่ผิดครับแต่ต้องแสดงสัญลักษณ์ผูกสัญลักษณ์ไว้ด้วยครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิน2เมตร50ไปแล้วครับนับจากตัวรถตรงไหนครับนับจากแผ่นป้ายทะเบียนเหมือนกันครับนับจากฝาท้ายฝากระบะท้ายครับ วัดออกไปเลยครับ ฝากระบะท้ายตอนที่ปิดนะครับไม่ใช่ฝากระบะท้ายตอนที่เปิดอีกครับ ตอนที่ปิดฝากระบะท้ายแล้วนับวัดออกไปเลยครับจะต้องไม่เกิน2เมตร50ถึงจะไม่ผิดแต่จะต้องติดสัญลักษณ์ไว้ด้วยครับถ้าไม่ติดสัญลักษณ์ก็เป็นความผิดอีกครับเล็กๆน้อยๆครับอารมณ์อร่วยยุ่ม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 ยิ้มกันไปได้ครับ แต่ถ้ามันเกิน2เมตร50ไปแล้วคุณผู้ชมจะต้องติดผ้าแดงกลางวันจะต้องติดธงสีแดงครับ ธงสีแดงจะต้องเป็นสัญลักษณ์ที่มีขนาดความกว้างนะครับกว้าง30เซนยาว45เซนครับนี่คือธงต้องเป็นสีแดงครับ เพื่อติดแสดงสัญลักษณ์เอาไว้ครับถ้ามันเกินจาก ฝากระบะท้ายออกไปนะครับเกิน2เมตร50เซนนะครับคุณต้องแสดงสัญลักษณ์แล้วครับเป็นสัญลักษณ์ของธงนะครับธงสีแดงเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง30เซนยาว45เซนครับถ้าไม่แสดงสัญลักษณ์ก็เป็นความผิดครับ นะครับ แล้วเวลานับจากด้านหลังฝากระบะท้ายต้องนับจาก ตอนที่ปิดฝากระบะท้ายนะครับไม่ใช่ว่าเปิดฝากระบะท้ายแล้วนับจากขอบไปอีกทีนึงอันนั้นไม่ได้นะครับ ปิดฝากระบะท้ายนะครับแล้วก็นับไปครับหรือเอาง่ายๆถ้าเปิดฝากระบะท้ายออกก็นับจากดวงไฟครับไฟถอยไฟเบรกครับวัดจากไฟถอยไฟเบรกออกไปครับ ไม่เกิน2เมตร50เซนนะครับ ถึงไม่ผิดกฎหมายแต่จะต้องแสดงสัญลักษณ์ไว้นิดนึงครับผูกผ้าผูกอะไรไว้เล็กๆน้อยๆครับผูกพลาสติกสีเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คนที่ตามหลังเขาได้เห็นว่ามีของยื่นออกมาครับมีของล้นออกมาตัวรถครับถึงแม้ว่ามันไม่เกิน2เมตร50เซนก็ตามครับต้องแสดงสัญลักษณ์ไว้นิดนึงครับ มันไม่ผิดหรอกครับ ต้องแสดงสัญลักษณ์ครับถามว่ามันผิดตอนไหนครับถ้าไม่เกิน2เมตร50มันผิดตอนนั้นมันผิดตอนที่เกิดอุบัติเหตุครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะผิดความผิดครับถ้าไม่เกิน2เมตร50เซนนะครับถ้ามันยื่นออกมาครับแต่ถ้ายื่นออกมาเกิน2เมตร50เซนนั้นผิดเต็มๆแล้วครับผิด 100% แล้วครับต้องแสดงสัญลักษณ์เป็นธงครับ เป็นธงสีแดงนะครับผ้าสีแดงธงผ้าสีแดงครับ ขนาดความกว้าง30เซนขนาดความยาว45เซนครับเป็นสัญลักษณ์ติดเอาไว้ครับติดธงสีแดงครับแต่ถ้าเป็นช่วงของกลางคืนถ้ามันยื่นออกมาเกิน2เมตร50นะครับ เกิน2เมตร50ถ้าเป็นช่วงกลางคืนต้องปิดติดเป็นไฟนะครับไฟสีแดงครับติดไว้ด้านท้ายเลยครับ เขาจะได้เห็นครับ รถที่ตามหลังมาในระยะ150 เมตร เขาจะได้มองเห็นครับ นะครับ ถ้าไม่ติดจะเป็นความผิดนะครับ ถ้าตามที่บอกมาข้างต้น ถ้าไม่ได้ทำตามนี้จะเป็นความผิดครับ ปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ แต่ท่านบอกว่าโอ้ยเล็กน้อย 1,000 บาท 1,000 บาทก็คือ 1,000 บาทนะครับ ปรับไม่เกิน 1,000 บาทครับ นะครับ แต่ท่านบอกเอ้ยเล็กน้อย 1,000 บาทโอ้ไอพวกรวยเนาะ คิดจะหลีกเลี่ยงกฎหมาย ปรับ 1,000 บาทเต็มนะครับเขาบอกว่าฝ่าฝืนโทษปรับ 1,000 บาท ตามกฎกระทรวงและตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปีพ.ศ. 2552 นะครับ แก้ไขใหม่ก็คือปี 2552 กฎกระทรวงฉบับที่ 4 ปี 2522 ครับ เป็นความผิดนะครับ หลายท่านที่ยกขึ้นสูงๆนะครับ ตำรวจเห็นตำรวจจับได้เลยนะครับที่ ตั้งสิ่งของขึ้นไปเกิน3 เมตรนะครับ ท่านอย่าพูดโอ้ย 1,000 บาทเองนิดนิดน้อยๆจิ๊บจิ๊บจอยๆ 1,000 บาทครับมันคือความผิดแล้วนะครับ ถ้าท่านพูดแบบนี้แสดงว่าท่านกำลังละเมิดกฎหมายอยู่นะครับ ท่านกำลังต่อต้านกฎหมายตัวนี้อยู่นะครับเรื่องของการบรรทุกสิ่งของยื่นออกมานอกรถครับ ถ้าท่านพูดว่าเอ้ย 1,000 บาทเล็กๆน้อยๆจิ๊บจิ๊บจอยๆแสดงว่าท่านกำลังดูถูกกฎหมายข้อนี้อยู่นะครับข้อของการ ยื่นบรรทุกสิ่งของยื่นออกนอกรถนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าน่าจะให้ขนส่งอบรมสัก1 เดือนนะครับ ดีไหมครับขนส่งครับ อบรมกันสัก1 เดือนครับใครที่บรรทุกสิ่งของยื่นออกนอกรถแล้วพอปรับ 1,000 บาทเอ้ยเล็กๆน้อยๆจิ๊บๆจอยๆ 1,000 บาทเล็กน้อยขนหน้าแข้งไม่ร่วงใครพูดแบบนี้ผมว่าขนส่งน่าจะเอาไป อบรมสัก1 เดือนดีกว่าไหม ผมว่านะครับอันนี้ผมเสนอไปที่ขนส่งนะครับขนส่งทางบกครับ ผมว่าน่าจะดีนะครับปรับเขาเรียกอะไรปรับทัศนวิสัยปรับทัศนคติ นะครับผมว่าน่าจะดีนะครับ อบรมมันสักเดือนหนึ่งเลยครับไอ้คนที่บอกว่าเอ้ยค่าปรับเล็กๆน้อยๆจิ๊บๆใจๆขนหน้าแข้งไม่ร่วงอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าอบรมมันสักเดือนหนึ่งดีไหมครับขนส่งครับ นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับยื่นการบรรทุกสิ่งของถ้ายื่นออกนอกรถนั่นเป็นความผิดครับต้องแสดงสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยครับถ้าไม่ทำก็คือโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทครับไม่ใช่โทษปรับไม่เกินครับโทษปรับ 1,000 บาทเต็มๆครับ นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ